สวัสดีครับผม วันนี้ตอนนี้อยู่บ้าน สวัสดี FC
สวัสดีครับ
สวัสดี FC เดี๋ยวอันหน่อยนะ วันนี้จะไปถ่ายทำวันสุดท้าย ตอนนี้เราจะ
ไม่สุดท้ายหรอกไม่สุดท้ายไม่สุดท้าย
ไม่สุดท้ายใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้วันนี้ว่าจะได้กี่ ซีนกี่เทคไม่รู้
โปรดิวเซอร์บอกไม่สุดท้าย งั้นแสดงว่าไม่สุดท้ายก็ได้ <laughs> แต่ตอนนี้เรากำลัง
ต้องเชื่อโปรดิไม่เชื่อโปรดิเว้ย
มีแมสบอก
เยอะเต็มรถ
แมทอยู่นู่นก็มีอยู่ในบ้านก็มี ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปครับสวัสดี
เป็นอะไรที่เยี่ยม
สวัสดี FC ทักทาย FC เราหน่อยเร็ว
สวัสดี FC ทั้งหลาย
ครับผม
วันนี้พวกผมสิไปไซกันกับบ่ฮู้
บ่ฮู้อีหยังของมึงวะ
ในตามจากที่ว่าไออื่นมันเป็นจังซี่
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป location ที่เราจะถ่าย โอ้ รถสวนมา
เราสิไปที่ไหนก่อน
หลบรถอะ หลบรถก่อน
ไอเวน
เราจะไปไหนก่อนนะ เราจะไป
เราสิไปที่ไหนก่อนวันนี้
ไหนก่อน เราจะไปที่ไหนก่อน
เดี๋ยวดูความเหมาะสมก่อน
ความเหมาะสมก่อนใช่ไหม
ใช่
เราจะดูความเหมาะสมก่อนว่าเราจะไปตรงไหนก่อนนะ
นี่คือเมื่อกี้คือรถบรรทุกเมน
รถขนส่งเนน ป่ะครับ โอเคครับ
จองตัวนอนยาวแล้ว
จองตัวนอนยาวอีก เราจะเดินทางกันไปแล้ว ขอ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหน่อย ไปแล้วครับ โอ้ย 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 โอเค เราจะไปไหนกันครับ ได้กัน โอเคเล็ด
ก่อนอื่น เรา
เรา
ไปซื้อ มะเร็งให้อาจารย์เก่งก่อน
อาจารย์เก่งแวะซื้อมะเร็งก่อน
อยากกัน
คัน
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย ใครเผาโรงเรียน ตอนนี้เรารู้สึกว่าบวมมากเรากินแล้วตอนนี้เราต้องลดน้ำหนักอย่างด่วน เราจะทำการลดน้ำหนัก เราดูหลังจาก1 เดือนไปผมจะลดได้เฮ้ย
ไม่เชื่อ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 จริงๆไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ
มึงดูถูกเกินไป
ไม่ต้องเชื่อครับ
มึงดูถูกเกินไปแล้ว
นี่เลย
เดี๋ยวจะแวะให้อาจารย์เก่งลงไปซื้อมะเร็ง ให้30 วิ
เร็วพูด
ด่วนด่วนด่วน
วิ่งหน้าตังเลยเว้ย
30 วิ 30 วิต้องได้แล้ว เราเดินทางก่อน
เดี๋ยวเจอกันที่ถ่ายครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน location ที่ถ่าย
บ๊ายบายจุกุจุกุ
1 hour later.
ครับตอนนี้เรามาถึง location แรกแล้วนะที่เราจะมาถ่าย เป็น วัดพระสงฆ์
ไปวัดถ้ำ
ไม่ได้ วัดถ้ำ
ร้อยรู
วัดป่าถ้ำร้อยรูครับผม
ครับ จะบอกว่าคือสุดยอดครับ
ใช่ทางเข้าก็ไกลมากแล้วก็
ไกลมาก ทางนี้สุดยอดครับถ้าใครจะตามมาก็รบกวนให้ใช้ โฟร์วีลนะครับไม่งั้นก็ใช้กระบะที่ยกสูงนิดนึง
ใช่ครับ
เพราะว่าวันนี้เราใช้รถเก๋งมาคือ
ใช่แต่ใช้เรือหางยาวนะครับมาไม่ได้
มัน ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทางไหน
นี่ครับ นี่คือหลักฐานของคำว่าวัดถ้ำร้อยรู
อ๋อจะเป็นรูงี้ไงนี่จะเป็นรูเป็นหลุม อุ้ยหลุมลึกด้วย
เป็นถ้ำอ่ะ
เป็นถ้ำนี่ว่าเนี่ย เห็นป่ะ จะเป็นหลุมลงไปนะฮะจะเป็นเหมือนถ้ำข้างล่าง แต่จะมีอีกแบบหนึ่งอะมันเป็นหินครับแต่อยู่บนเขา เนี่ยเป็นถ้ำลงไปนะฮะ ลึกพอสมควรนะฮะตกไปนี่ตุยนะฮะ
อ้าวเหรอเฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เนี่ยเป็นหลุมเป็นถ้ำ
เฮ้ยลงไปได้ไหมวะ
ลงอะขึ้นไงเรื่อง
นี่เหรอ
แล้วเราจะไปหาหน้าผาที่เราเห็นในเพจ ตรงไหนวะ หน้าผาที่เห็นในเพจอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเราไปหาที่เราจะถ่าย กันครับผม นี่กินแค่เดินทางมากินเวลาไปครึ่งวัน แต่ก็อยากให้เสร็จภายในวันนี้นะ
เห็นไหมเนี่ยว่า
ผมบอกเลยว่า
ผมยังไม่เจอพระ
จิงกระเบล
ไม่เจอใครเลย แต่เงียบเงียบสงบมากครับเป็นสำนักสงฆ์
หายไปยัง
นี่ไงห้องน้ำ เป็น
ก็นี่ไงของเรา
แต่ตรงถ่ายอยู่ตรงไหนอะที่ เขาถ่ายอะ ไหน อ๋อพระมาแล้วเหรอ เนี่ยจะเป็น พื้นที่ข้างบนนี่จะเป็นเขาหมดเลยนะที่จะเป็นเหยียบที่เหยียบอยู่เนี่ยจะมีดินก็จริงแต่เป็นหิน หินหมดเลยเนี่ย เป็นหินหมดเลยนะ หินแบบหินของภูเขาอะ เป็นหินหมดเลยนะแบบ เนี่ย เป็นแบบหินหินเลยนะเนี่ย จะมีแต่หินนะฮะ แต่ทำไมถึงปลูกต้นไม้ขึ้นนะมันเป็นหินนะ <laughs> แปลกนะแต่ก็ ช่างเถอะไม่ใช่เรื่องเรา <laughs> เราจะเดินทางไป เดินกลับมาคืนตอนนี้เดี๋ยวไปถาม เขาว่าที่เราถ่ายตรงนั้น ตรงนั้นตรงนี้ น่าสิตรงไหน มีหมาน้อยด้วยเพราะว่าต้องอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆเลย มีพระด้วยนะมีโบสถ์ เป็นสำนัก เราเจอคนถามแล้ว อยู่นี่เหรอพี่ม่อน ใช่สิ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ตรงนี้ นี่เหรอ อ๋ออยู่ฝั่งนี้ เจอแล้วเจอแล้ว นมัสการครับ
มาเท่าไหร่ล่ะ
มาแต่ ทางชำนิครับ ครับผม นี่ไงอู้สวยว่ะ สวยนะ สวยนะครับทุกคน จะเป็นหน้าผาเฮ้ยเป็นหน้าผานี่วะ ใช่ไหมสูงด้วย เฮ้ยสวยมาก สวยมาก เฮ้ยบอกแล้วไม่ผิดหวัง
สูง
บอกแล้วไม่ผิดหวัง
สูง
ดู ท่าน ผมบอกแล้วไม่ผิดหวัง
สูง
การมาครั้งนี้
ใช่
ใช่ แล้วนี่เราจะไปทางนู้น เราจะไปทางนู้น ต้องเดินไปทางนี้ น่าจะไปทางนี้ได้นะครับ นี่อุ้ยยังมีที่นั่งให้ด้วยนะ สวยมาก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ทุกคน ใครอยากมานะ อู้สวยมากสวยจริงๆสวยจริงๆเป็นแบบผาหินเลยนะ ดูดิ เป็นแบบผาหินเลยนะสูง เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ถ้ามีโดรนนะบินโดรนได้นะ บินโดรนได้เลยนะแบบ ว้า บรรยากาศโคตรได้เลย ดิ บรรยากาศได้มาก เออว่ะ เป็นผาเลยนะ สวยมาก สูงมากเดี๋ยวจะ ถ่ายมุมไกลอีกนิดนึง โอเค มุมสูงอีกนิดนึง โอเค เห็นป่ะ <laughs> โอ้ สวยมาก คุ้มที่เข้ามาครับผมว่าสวยมากจริง คุ้มที่เข้ามาคุ้มแล้วที่เลือกโลนี้นะ แต่ระวังด้วยนะระวังโต๊ะ สวยจริงดูแล้วเดี๋ยวจะแพนบรรยากาศให้ดู รอบๆ พามพาม โอ้ <laughs> สวยจริง ระวังตกตะกล้อง กล้องระวังตกนะ ก็จะเป็นหินเป็นอะไรเพราะมันเป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาแล้วก็เป็นสำนักสงฆ์ ก็เข้ามาถามว่าลำบากไหมก็ทางก็ลำบากพอตัวแต่ก็ถือว่าคุ้มกับที่เข้ามานะครับ ลำบากแต่ก็คุ้ม สักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าลำบากขนาดนั้นหรอกแต่ก็ถือว่าคุ้ม ที่เข้ามา เห็นไหมบอกแล้วเรื่องไม่ผิด ใช่ระหว่างเข้ามาคุยกับโปรดิวเซอร์มอนโปรดิวเซอร์มอนบอกว่าใครคนเลือกทางเข้ามา
ไม่คือผมอยากรู้ว่า คือ
บอกความรู้สึกเลยฮะ
ผมอยากรู้ว่าเขาทำไมจะต้องหาต้องเลือกที่ให้มันแบบ
คุ้มไหมคุ้มไหม
แต่คุ้มครับ หลายๆคนอาจจะถามว่ามันเป็นยังไงก็
<laughs> มาดูเอง
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
มาดูเองครับ
เราก็ถ่ายได้แต่เท่าที่เราถ่ายได้แต่ก็ มาดูเองนะฮะ
คือ
แต่มันคุ้มนะ
มันเหมือนหลายๆคน ผมคิดว่าน่าจะมีคนเคยไปอ่ะ หินวานอ่ะ
หินวานที่อุบล
ใช่ใช่
ใช่ไหม
หินใช่ไหม
ใช่หินวานที่อุบล
นั่นแหละ อันนั้นแหละเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยกับหินวานอ่ะ สวยสวยสวย
ใช่สวยครับ
สวยในระดับหนึ่ง
เสด็จ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายงานก่อนนะคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูอีก ตอนนี้เรา ถ่ายได้ครึ่งทาง เหนื่อย กว่าจะขึ้นมาก้อนหินนี่ได้ ดูข้างหลังนะฮะ สวยปะล่ะ สวยใช่ไหมล่ะท่าน โอ้ เวลาทุกคน เราอยู่หินอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนั้นเป็นที่เราถ่ายก้อนแรก เรานู้นเป็นตะกล้อง นู่นก็ตะกล้อง นะครับ อันนี้เป็นหินอีกก้อนหนึ่งนะ ข้างหลังนะอยู่ข้างหลัง ลมเย็นด้วยที่สำคัญ ลมเย็นด้วยนะ โอ้ <laughs> ใครอยากมาก็เข้ามานะครับแต่ทางจะ เข้ายากนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เข้ามานะ เป็นแบบบรรยากาศเงียบๆธรรมชาติ เป็นหิน จะเป็นบนภูเขา ภูเขานะนี่อยู่บนภูเขานะ เขามองไปข้างล่างนู่นนะเป็นแบบ มองได้สุดลูกหูลูกตามากแต่มองไม่เห็นเชียงใหม่นะอยู่นี่ ใช่ไหม อยู่นี่มองไม่เห็นเชียงใหม่นะ เกือบเห็น อาจารย์เก่งบอกอีกนิดนึงจะเห็นเชียงใหม่นะ มอนเห็นเชียงใหม่ไหม
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วอาจารย์มอนบอกว่าเห็นใกล้แล้ว ใกล้จะบ้า โอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายงานต่อก่อนนะเดี๋ยวจะอัปเดต เรื่อยๆนี่ แป๊บหนึ่งขอถ่ายเจ้าของก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วเรา มีข้างล่างเป็นถ้ำ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง
อังกอเสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมปวนแปรพันใด อังกอ
อะไร ขออนุญาตนี่เป็นหลวงปู่พญานาคนะครับ ที่อยู่ที่นี่จะเป็นถ้ำข้างล่างนะ ข้างล่างจะเป็นถ้ำนะเขาทำหลังคาไว้ เป็นหลวงปู่พญานาค เราขออนุญาตมาแล้ว ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่จะเป็นถ้ำก็จะเป็น พระมีอะไรนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลย วิวดีมากเลยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ก็ถ่ายที่นี่เสร็จแล้ว
เอาถ้ำเหรอนึกว่าจะเป็นอะไร แต่จริงได้ไม่รู้นะ ผมบอกว่าถ้ำแล้วลงไปนึกว่าจะลึก ไม่ลึก
ครับ ตอนนี้เราก็ถ่าย แต่เยอะเยอะเยอะแต่อยากบอกว่าวิวสวยมาก
ใช่ครับ
สวยจริงๆสวย คืออยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ เพราะว่า ยังไงล่ะ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ก็ยังเพิ่งค้นพบหรือเปล่า
เนาะ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็พากันเข้ามานะครับขับ
แต่บอก แต่บอกได้เลยว่าสวยครับสวย
รถเข้ามาได้ แต่อย่าขับเรือหางยาวเข้ามานะครับขับไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ถ้าเรือหางยาวนี้คุณต้องไปแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ใช่ใช่ครับผม สวยครับเป็นหน้าผาผมก็อยากมีบ้านอยู่หน้าผานะครับผมแต่ตื่นเช้ามากลัวหน้าผาพังนะใต้ <laughs> โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันอย่าลืมติดตามเพลงใหม่ด้วยนะฮะกับพาย บายครับ
ฝากสายลมช่วยพัดช่วยพาไปพัดหัวใจฉันลอยไปพัดเอาความคิดถึงฉันไปหา